โอเคครับสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานของเรามาที่แหล่งท่องเที่ยว จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของอำเภอเมืองปัตตานีนะครับตรงนี้เรียกว่า
คือ สะพานไม้บานานะคะ
ครับ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
ตรงนี้
เช่นทุกครั้งเรามากับแขก VIP ของเรานะครับ เป็นใครครับแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ดิฉันสจ.นฤมลโคตรสาขานะคะ วันนี้มาศึกษาดูพื้นที่ในจังหวัดปัตตานีซึ่งมีความน่าสนใจหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นทางทางน้ำก็ไปเห็นสะพานปลา ซึ่งอุดมไปด้วยสินทรัพย์ทางน้ำเยอะแยะมากเศรษฐกิจที่นี่ดีมากนะคะ ที่ปัตตานีอ่าแล้วก็ไปดูตลาด ไม่ใช่ตลาดนาเกลือหวานใช่ไหมที่ผ่านมาเมื่อกี้
อ่าครับ ครับนาเกลือ
ค่ะ
นาเกลือหวานครับ
นาเกลือหวาน แล้วทีนี้จุดนี้ก็คือเป็นสะพานไม้บานา เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่า
ครับดูความร่มรื่นนะครับ ดูความร่มรื่นของที่นี่นะครับ ก็จะมีป่ากงกลาง
อ่า ป่าโกงกลางเห็นเดินมาเห็นต้นโกงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ มีผู้มาปลูกเอกอัครราชทูต
โอ้นี่มีมี
จากสวิตเซอร์แลนด์
มีคนสำคัญมาปลูกครับ เอกอัครราชทูต สวิตเซอร์แลนด์ ตรงนั้นคือ
ไทยเบเวอเรจ
บริษัทไทยเบเวอเรจ
ค่ะอ่าช่วยกันทำ
มหาชนนะครับ
CSR
ครับ
ที่นี่นะคะ อะ มาไปดู
มีเรือประมงพื้นบ้านชายฝั่งนะครับ
อ๋ออันนี้เรือกอแลหรือเปล่าคะในแบบเนี้ยเป็นเรือกอแลไหม
อ่าลายก่อนและแต่เป็นเรือหางยาว
ไม้กอแล อ่าแบบนี้น่าจะเป็นที่รับนักท่องเที่ยวไปเที่ยว
ครับครับ
ชม
นักท่องเที่ยวจะเรือลำใหญ่ครับ ไปดูตรงนั้นครับ
อะไป
ครับ ไปดูตรงนั้น
อ๋อนี่ไงสำหรับ
มีค่าบริการล่องเรือชมวิวนะครับ คนละ 30 บาทนะครับ ไปศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ไปอุโมงค์ป่ากงกลาง
อ๋อ
ถ้าเหมาทั้งลำนะครับลำใหญ่ก็ 600ลำเล็ก 400 บาทนะครับ มีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ มาเป็นหมู่คณะก็จะสนุกสนานครื้นเครงสบายนะครับ มีร่มชูชีพเอ่อมีเสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัว เรือลำใหญ่ครับ มีเรือลำใหญ่นะครับสะพานไม้บานาเลยครับร่มรื่นครับ ก็จะมีมีทั้งเรือนำเที่ยวลำนี้เรือนำเที่ยว
ขณะนี้ ตอนนี้เป็นเป็นเวลาเที่ยง
ครับ
เที่ยงปกติแล้วพระอาทิตย์ตรงกลางเนี่ยจะร้อนแต่ที่นี่ไม่ร้อนนะคะ อากาศที่นี่จะเย็นสบาย สมกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะตรงนี้ มีต้นไม้
แหล่งท่องเที่ยว
อะ
อุดมนี่ครับ ต้นโกงกลาง มีเรือประมงชาวบ้านนะครับ มาจอดท่าเรือนี้ด้วยนะครับ
อ่าให้ให้สันนิษฐานซิว่าทำไมชื่อว่าต้นโกงกาง
เพราะมันน่าจะกลางออก
ดูดูรากนะคะ ดูรากของต้นโกงกางมันจะมันจะเกาะพื้นกันการกัดเซาะของตลิ่ง
นี่ครับ
การกัดเซาะของน้ำที่จะเข้าไปในตลิ่ง
นี่คือกองกลาง
กลางจริง ๆ ตามสมชื่อจริง ๆ อ่ะ
ครับ ตามมาดูครับ
โอ้กลาง
อ่า นี่ครับ
เกลือก็
ลมเย็นสบาย
เกลือก็เป็นนาเกลือหวาน ที่นี่มาสะพานไม้บานา ก็ไม่ร้อนอีกอากาศเย็นสบายๆนะคะว้าว ถ้าที่ตากไปจะเป็นสะพานร้อยร้อยปีใช่ไหม
ครับ
อันนี้ของปัตตานีจะเป็นสะพานไม้บานา
ผ่าน
เอ๊ะเอาเบ็ดมาตกปลาจะเป็นยังไงเนี่ย มีไหม
ได้ครับได้
เบ็ดมาตกปลาโอ้บรรยากาศดีมากเลยมาถือขอ take action
มีสะพาน มีศาลาพักพักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนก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 อะไรนกอุ้ยเยอะเต็มเลยเต็มเลย
กาน้ำ
อยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้นเรียน้ำ
กาน้ำนกกาน้ำ
อุ้ยเห็นไหมคะ
นกน้ำ
โอ้โชคดีมากเลยเนี่ย กาน้ำกาน้ำในที่นี้ไม่ใช่กาต้มน้ำร้อนนะคะ กาที่อยู่ในน้ำ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันก่อน
เอาไงกาน้ำนะ
กาน้ำเออ แล้วทำยังไงอ่ะเวลากินปลาทำยังไงต้องมุดลงไปเหมือนอ้าว
ครับ ดำ ดำครับดำดำน้ำครับ
ถ้าดูเผินๆถ้าทางอีสานนะคะ ก็จะนึกว่าเป็นนกเป็ดนะแบบเนี้ยเห็นไหมหัวเป็นแบบนั้น แต่พอบินขึ้นมาอ้าวตัวดำๆก็กลายเป็นนกกาน้ำแล้วอยู่ตรงข้างบนนี่คืออะไรคะเนี่ยสองตัว
ไหน
ก็คือกากาเหมือนกัน
กาน้ำ ตัวเดียวกัน
ซูมได้ไหมตรงนั้น ซูมเข้าไปดูกา
ยาวบด
อ๋อกระซูมนะ
เอาไงบ่เลยเป็นยาวด้านหลังของเราก็คือ ทะเลอ่าวไทยนะครับ
โอ้
ทะเลอ่าวไทยทั้งสิ้น จุดนี้เรียกว่าอ่าวปากอ่าวปัตตานีนะครับปากอ่าวปัตตานีนะครับ
เอาปัตตานี
ก็จะมองกลับไปบนบกนะครับ ก็จะเห็นเป็นป่ากงกลางนะครับ
โอ้
นะครับ
ต้นใหญ่มากนะต้นหนึ่ง
ครับ
ต้นใหญ่มาก
ป่ากงกลาง
ถ้าได้ปลูกกันเยอะๆเนี่ย การกัดเซาะของริมตลิ่งจะได้ผลมาก เนี่ยเป็นเรื่องของการ อืม กันการกัดเซาะแบบธรรมชาติใช่ไหมเพราะว่าดู
ครับ
ดูรากของโกงกางจะเห็นว่าตาม
ผมพันเอกประยงโคตรสาขา รองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีครับ
ผมสิบตำรวจโทจำนงอุปราผู้บังคับหมู่ อ่ากระเพาะสพกระเพาะจังหวัดปัตตานีครับ
ผมจ่าสิบตำรวจสันติชัยคุณทิผู้บังคับหมู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีครับ
เหล่านี้คือ
กำลังมีเรือมาครับผมมีเรือมาแล้วหนึ่งลำ
เหล่านี้คือมือหนึ่งของรองผู้บังคับการนะคะที่ทำงานด้วยวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดสะพานไม้บานา
เทคนิค
ก็โชคดีมากที่ได้มาเจอเรือกำลังดูว่าเรืออะไร ไปหาปลามาเหรอคะ
หาปลาครับ
โอ้เป็นยังไงหมานไหม
อ๋อ
โอ้ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย โอ้ รอชมพอดีเลย ไปทุกวันเหรอคะ
ไปทุกวันครับ
อืม
เดี๋ยวเปิดกล้องไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ช่วยจับให้
อ่า
เข้านี่เหรอ
มาไว้ครับตรงนี้มีท้ายเรือเข้าไม่เป็นไรครับ
โอ้ท้ายเข้าเหรอ
ครับผม
อ๋อ
โอ้เรียกว่ามันกดทำงานทุกวันเลย
ใช่ไหมครับ
ไอ้หลายปีแล้วนะ
ครับผม
ว่าเราไปตัดหน้ามันก่อนก่อนหน้า
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ ท่าน อ๋อ ท่านจะเอาเข้านี่
ไม่เข้านี่
ไปไปโยนเบ็ดเหรอคะ
เหลือมเบ็ดความเบ็ดครับ
ใช่อะไรเป็นเหยื่อคะเนี่ย
เอากุ้งเป็น
กุ้งเป็น
ครับผม
ได้ได้มานี่เอามาทำกินเลือกไปขายคะ
เอาขายครับ
สามสองหนึ่ง
ครับหลังจากที่เราไปเที่ยวชมกลางทะเลนะครับ มาแล้ว
สะพานไม้บานา
สะพานไม้บานา
แล้วก็ไปเจอเลยนะ
ชาวประมงกลับจากหาปลาชายฝั่ง
จะหาปลา
ประมงพื้นบ้านหรือประมงชายฝั่งก็อุดหนุนปลาไป 200 บาทได้ปลาเยอะมากครับ
สองร้อยบาทดูซิมี
มีปลากุเลาอังจ้อ
มีกุเลาด้วย
แดงจุด
อ่ะ
เออหลายอย่างครับ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาเที่ยวดูบรรยากาศแล้วนะครับ ที่สะพานไม้ก็ยังมีของที่ระลึกนะครับนี่ครับ ที่ทำจากกะลานะครับกะลาสวยๆนะครับ หลายรูปแบบนะครับ เป็นพวงกุญแจ เป็นอ่าที่วางปากกานะครับนี่ครับ มีลูกปัด มีสร้อยคอนะครับ มี กรงนก
กรงนก
กรงนก หัวจุก
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่ปัตตานีเลยนะตัวเนี้ย
ประดิษฐ์ประดอยนะสวยงามนะครับ
สวยมาก
ราคาไม่แพงนะครับสำหรับคลิปนี้ มีของฝากเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเตือนภัยออนไลน์จากใจเราตำรวจปัตตานีนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องไม่คุยกับคนแปลกหน้า โดยที่อ้างว่าหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หลอกให้เรากลัวแล้วให้โอนเงินนะครับสองเป็นคนแปลกหน้ามาชักชวนเราลงทุน ได้กำไรสูงๆในเวลาสั้นๆนี่ครับคือหลอกให้โลภนะครับ หลอกให้หลงก็คือ ผู้เสียหายเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงสวยๆงามๆเพราะฉะนั้นนะครับต้องไม่กลัวไม่โลภไม่หลง ไม่เชื่อไม่โอนนะครับ และท่านจะปลอดภัยจากช่อโกงอะไรครับ
ขึ้นมาถึงนี่ไหมคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
บ้านเรือก็ก็ถึง
กลับแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันแล้วเที่ยงนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ